สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sa Payakorn หรือศาสตร์ไพ่ทาโร่นะคะ คลิปนี้เป็นการดูดวงนะคะ ของชาวราศีมังกร ประจำเดือนกรกฎาคม 2567 นะคะ เราจะมาดูกันว่าราศีมังกรนะคะ ในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างในเรื่องของการดูดวงทั่วไปนะคะ ดวงโดยรวมนะคะ แล้วก็จะดูดวงเจาะลึกในเรื่องของการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภนะคะ เราจะดูให้หมดเลยนะคะสำหรับชาวราศีมังกรนะ ขออนุญาตปรับกล้องนิดหนึ่ง โอเคค่ะ ชาวราศีมังกรนะคะ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่16 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ท่านใดจะดูราศีเกิดก็ได้นะคะ ท่านใดจะดูลัคนาเกิดก็ได้นะคะ หรือว่าดูทั้งสองอย่างเทียบกันก็ได้ แต่ จริงๆก็เน้นเป็นราศีนะ เพราะว่าลัคนาเกิดบางคนไม่รู้เวลาเกิดเนาะ แต่ถ้าบางคนบางท่านรู้เวลาเกิดก็ดูควบคู่กันได้ค่ะ ขออนุญาตสับไพ่แล้วก็จะหยิบไพ่แทนชาวราศีมังกรนะคะ โอเคค่ะ มาดูไพ่ใบแรกกันค่ะ ชาวราศีมังกร ได้ไพ่ สี่เหรียญ <coughs> ไพ่สวยนะคะ สี่เหรียญค่ะ ได้ไพ่ คิงถือไม้เท้าค่ะ ได้ไพ่หกดาบ หกดาบ ได้ไพ่เก้าเหรียญค่ะ ไพ่สามดาบ นะ ได้ไพ่ Wheel of Fortune นะคะ ช่วงนี้ของชาวราศีมังกรนะ ได้ไพ่สองถ้วยค่ะ สองถ้วย แปดไม้เท้า หนึ่งเหรียญค่ะ และไพ่ใบสุดท้าย ได้ไพ่8ดาบ เรามาดูกันนะคะ ชาวราศีมังกรนะคะ ในเดือนกรกฎาคมนะคะ ไพ่ใหญ่อิทธิพลค่อนข้างจะเยอะนะ ไพ่ใหญ่ของคุณมีไพ่ Wheel of Fortune นะคะ ช่วงนี้เหมือนเป็นโชคชะตา เหมือนเป็นช่วง จังหวะเวลาจังหวะชีวิตของคุณอะนะคะ ช่วงจังหวะชีวิตของคุณ บางคนจังหวะชีวิตช่วงนี้อาจจะดีหน่อย บางคนจังหวะชีวิตช่วยอาจจะยากหน่อย คือก็ไม่เหมือนกันนะคะ ได้ไพ่เริ่มต้นมาได้ไพ่สี่เหรียญ สี่เหรียญบอกเลยนะคะว่า <coughs> เป็นไพ่แห่ง ช่วงนี้คุณอาจจะ รู้สึกรักตัวเองมากขึ้นนะ เป็นไพ่ที่รักตัวเอง เป็นไพ่ที่หวงแหนตัวเอง เป็นไพ่ที่ ถ้าพูดถึงเรื่องการเงิน ช่วงนี้คุณอยากเก็บเงิน นะ คุณอาจจะเริ่มรู้จัก ประหยัดรู้จักมัธยัสถ์อยากเก็บเงิน อยากมีเงินเก็บอะไรประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็มีไพ่คิงถือไม้เท้าเข้ามา คิงถือไม้เท้าเนี่ย แสดงว่าช่วงนี้นะคะ คุณอยากเก็บเงิน คุณอาจจะมีงานที่มั่นคงเนาะ งานที่คุณทำอยู่ตอนนี้นะ มันมั่นคง มันสามารถต่อยอดขยับขยายได้นะคะ งานที่ทำอยู่ตอนนี้นะ เป็นงานที่สร้างเงินให้คุณ แล้วคุณบอกว่าคิดว่า โอเคได้เงินมาจากงานนี้แหละ คุณจะเก็บเงินบ้างอะไรบ้าง จะได้มีเงินเก็บสักทีนะคะ ซึ่ง ไพ่นี้บอกว่า เวลาจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้น ไม่ว่าปัญหาอุปสรรคอะไรเข้ามานะคะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับคุณ ปัญหาอุปสรรคหรืออะไรก็แล้วแต่ เวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ เวลาจะเป็นตัวเยียวยา เวลาจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นนะคะ ฉะนั้นรอเวลานะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้บางทีคุณเรื่องการเงิน คุณอาจจะใช้เงิน ใช้จ่ายเงินฟุ่มเฟือยนะคะ อยากได้อะไรซื้อ อยาก สวย อยากหล่อ อยากแต่งตัว คุณทำหมดนะคะ คุณเหมือนพยายามสร้างความมั่นใจให้ตัวเองนะคะ ก่อนหน้านี้คุณพยายามสร้างความมั่นใจให้ตัวเอง ให้ตัวเองรู้สึกดูดีดูเด่นเป็นสง่าอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่า คุณหนักใจไหม หนักใจ คุณอาจจะหนักใจเหนื่อยใจ บางทีคุณแบบมีเงินใช้แต่ไม่มีเงินเก็บอะไรประมาณนี้นะคะ ช่วงนี้บางทีคุณเลยบอกว่าปล่อยให้เป็นไปตามกงล้อแห่งโชคชะตานำพานะคะ ซึ่งคำว่า Wheel of Fortune เป็นไพ่แห่ง โชคชะตาฟ้าลิขิตนะคะ แต่ถามว่าลิขิตดีไหม ลิขิตมันไปในทางที่ ทิศทางในทิศทางที่ดีขึ้นในแง่บวกในทิศทางบวกประมาณนี้เลย ไพ่เลยบอกคุณว่าถ้าช่วงนี้นะคะให้คุณอะ รู้จักให้ความรักคนอื่นบ้างนะคะ รักคนอื่นบ้าง อย่ารักแต่ตัวเองนะคะ ให้รักคนอื่น ให้มองคนอย่างอื่น หรือว่าอาจจะรักในงานที่ทำนะคะ งานที่คุณทำอยู่ตอนนี้ให้มีความรัก ให้มีความชอบ งานมันถึงจะขยับขยายต่อยอดไปได้นะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะสร้างเงินนะคะ เป็นกอบเป็นกำให้คุณได้นะคะ ในเรื่องของการงานนะ บอกเลย แต่ว่าช่วงนี้ บอกเลยนะ ปัญหาอุปสรรคคุณก็ยังเยอะอยู่นะคะ บางทีคุณรู้สึกว่า คุณปิดหูปิดตา คุณไม่อยากรับรู้อะไร นะคะ เพราะว่าปัญหามาลายเราล้อมรอบตัว แต่ถามว่า ปัญหาเยอะจริง ลองเปิดตาออกมาดูนะคะ ค่อยๆแก้ไปทีละอย่างทีละเปราะแล้วก็คุณจะหลุดพ้นนะคะ อันนี้เป็นไพ่โดยรวมนะคะ ของชาวราศีมังกร บอกนะการทำนายดวง ไม่ใช่ดวงของใครนะคะ ฉะนั้นอย่าจริงจังมาก ดูเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์บางคนบางท่านก็ดูเพื่อความบันเทิงสนุกสนาน นะคะ บางคนดูเพื่อเตือนสติเตือนใจอะไรก็ว่ากันไปนะคะอ่ะมาดู แล้วเมื่อกี้เราดูเป็นไพ่โดยรวมแล้ว โดยรวมหลักๆของคุณแล้ว ทีนี้เรามาดูว่าในเรื่องของการงานมาเจาะลึกกันหน่อยว่า การงานจริงๆแล้วมันเป็นยังไงช่วงนี้นะคะ ขอ3ใบ 4ใบแล้วกัน การงานช่วงนี้ให้ระวังคนในที่ทำงานเนาะ บางคนในที่ทำงานได้ไพ่7ดาบ ได้ไพ่6ดาบ ได้ไพ่เดวิล แล้วก็ได้ไพ่ อ๋อราชินีถือไม้เท้า ช่วงนี้ในเรื่องของการงานนะ ระวังเพื่อนร่วมงาน หรือคนในที่ทำงานหักหลัง หรือทำอะไรลับหลัง หรือเขาเข้ามาหาคุณเพื่อหวังผลประโยชน์ ได้หมดเลยนะ บอกแล้วนะ ให้ระวังคนในที่ทำงาน นะคะ บางคนทำงานคนเดียว ไม่เห็นมีเพื่อนร่วมงาน ก็ให้ระวังคนเข้ามาหาผลประโยชน์จากคุณนะคะ จากเรื่องงาน เนาะ มาดู แล้วไพ่ใบถัดมาได้ไพ่6ดาบอีก6ดาบบอกแล้วนะ ไม่ว่าปัญหาอุปสรรคอะไรในที่ทำงานนะคะ มันจะดีขึ้น เวลาจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้น นะคะ ช่วงนี้อย่าเพิ่งออกจากงาน บางคนแบบอยากออกจากงานอะไรเงี้ย อดทนไปหน่อยไปก่อนนะ เวลาจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้น และที่สำคัญเนาะ ในเรื่องของการงานบางทีคุณต้องลดละเลิกพวกกิเลสตัณหา บางคน ทำงานเยอะ ทำงานมากเพื่อหวังผลตอบแทน แต่ก็ไม่ได้ดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ หรือบางคนอาจจะแบบทำงานหามรุ่งหามค่ำเพื่อหวัง ผลประโยชน์นะคะ แต่ก็จริงๆบางทีบางอย่างมันดี แต่บางอย่างมันไม่ดีนะคะ บางอย่างถ้าทำ ด้วยความโลภนะคะ มันไม่ดีนะคะ ถ้าทำด้วยความรักนะจะดีนะ <laughs> บอกเลย นะคะ ไพ่ราชินีถือไม้เท้านะคะ คืองานของคุณโอเคมั่นคงดีนะตอนนี้นะ ใครที่ทำงานอะไรอยู่ ไม่ว่างานประจำงานส่วนตัว งานที่คุณถืออยู่ งานที่คุณทำอยู่ ตอนนี้มันดีแล้วนะคะ แต่ว่ามันอาจจะมีระหว่างทาง มันอาจจะมีปัญหา มีอุปสรรค มีหลายๆสิ่งเข้ามาเป็นบททดสอบ นะคะ แต่บอกเลยว่า ให้คุณอดทน เวลาจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้น บอกเลยนะ เรื่องงาน อดทนไปก่อน ค่ะ ช่วงนี้ อย่าเพิ่งออกจากงาน อย่าเพิ่งเปลี่ยนงาน อย่าเพิ่งย้าย นะคะ อยู่ไปก่อน ราศีมังกร เอามาดูในเรื่องของการเงินค่ะ การงานไปแล้วนะ ดูเรื่องของการเงินหน่อย เรื่องของการเงินเป็นอย่างไรบ้าง การเงินในไพ่7เหรียญ การเงินคุณคาดหวังว่า <laughs> คุณช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงกำลังเก็บดอกออกผล หรือเป็นช่วงที่คุณอาจจะมีเงินเข้ามา แล้วก็ทำให้คุณรู้จักใช้การเงินมากขึ้น หมายถึงว่า คุณมีความคิดความหวังมีเป้าหมายในเรื่องของการใช้จ่าย แต่การเงินของคุณช่วงนี้บอกเลยนะ การเงินอุดมสมบูรณ์ ได้ไพ่ Empress ขึ้นมาเนี่ย การเงินของคุณอุดมสมบูรณ์มาก เหมือนราชินีอะนะ เหมือนราชินีนั่งอยู่บนบัลลังก์อะไรประมาณนี้ ทำให้คุณรู้สึกว่าเงินเข้ามาช่วงนี้เยอะ คุณได้7เหรียญ8เหรียญเข้ามาด้วย เห็นไหมคะ 7เหรียญ8เหรียญ ทำให้คุณรู้สึกดี รู้สึกแฮปปี้ มีความสุขอิ่มเอมใจ อาจจะมีเงินเข้ามาหลายทาง แต่หลักๆมาจากสิ่งที่คุณพยายามทำงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานนะคะ งานที่คุณทำอยู่ณตอนนี้มันสร้างเงินนะคะ เรื่องความขยันอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือบอกเลยนะ เงินของคุณช่วงนี้เข้ามาดีนะคะ ทำให้คุณรู้สึกอุ่นใจ รู้สึกดีใจ รู้สึกแฮปปี้นะคะ ไพ่7เหรียญ8เหรียญแสดงว่าการเงินของคุณโอเคมาก ดีนะคะ ดี เพราะด้วยความที่คุณขยัน มาดูในเรื่องของอะไรนะ โชคลาภ <laughs> การเงินมาแล้ว มาดูโชคลาภสักหน่อย โชคลาภของชาวราศีมังกร โชคลาภนะ ชาวราศีมังกร ได้ไพ่7ถ้วยค่ะ โชคลาภช่วงนี้คุณคิดเพ้อฝัน <laughs> โชคลาภนะคะ คุณคิดเพ้อฝัน นะ เพ้อฝันว่าคุณจะแบบ เหมือนบางคนได้เงินเข้ามาโดยไม่คาดคิด โดยไม่คาดฝัน คุณรอคอยโชคลาภ <laughs> รอคอย โชคลาภของคุณมาจากครอบครัวนะคะ มาจากครอบครัวนะมาให้นะคะ มาจากครอบครัวบางทีอาจโชคลาภมาจากครอบครัว คือครอบครัวช่วยกันสร้างช่วยกันหานะคะ ครอบครัวแฮปปี้อบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไพ่บอกว่าให้มีสตินะ อย่าเพ้อฝันให้มันเยอะนะคะ โชคลาภบางทีมันไม่ได้มาจากการเสี่ยงอย่างเดียวนะคะ โชคลาภมาจากอย่างอื่นได้นะคะ คุณอย่าเพ้อฝันให้มีสติ มีสติมีความคิดมีความรอบคอบนะคะ เอามาดูเลขนำโชคของคุณมีเลข1เลข0 1073นะคะ เลขนำโชคของคุณนะ ของชาวราศีมังกรนะ 1073 นะ เลขนำโชคของชาวราศีมังกรนะคะ ใครอยากเสี่ยงก็ลองดูนะ ไปจับกันเอาเอง <laughs> มาดู ชาวราศีมังกร โชคลาภไปแล้วมาดูสุขภาพสักนิดค่ะ สุขภาพชาวราศีมังกรช่วงนี้อาจจะเหนื่อยหน่อยทำงานหนักหน่อยนะคะ ช่วงนี้ก็บอกว่าบางทีคุณทำงานหนักเกินไป บางทีคุณเคร่งเครียดในเรื่องของการหาเงินการเก็บเงินหนักเกินไปนะคะ ให้ดูแลสุขภาพของตัวเองบ้างนะ บางคนแบบแก่ก่อนวัยอะนะคะ เนาะบางทีอายุเท่านี้ทำไมดูหน้าแก่จังอะไรเนี่ยไม่ได้ว่านะคะ แต่ว่าที่บอกไงหมายถึงว่าให้หันกลับมาดูแลตัวเองนะคะ ดูแลตัวเองบ้าง พักผ่อนบ้างอะไรบ้างนะคะ โอเค อ่ะ มาดูความรักดีกว่า ก่อนจะไปความรักมาดูซิไพ่อยากบอกอยากเตือนอยากแนะนำอะไรชาวราศีมังกรบ้าง ในเดือนกรกฎาคม ไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไร ไพ่สามดาบ ได้ไพ่สามดาบกับไพ่ ควีนถือถ้วยนะคะ ก็คือไพ่บอกว่าช่วงนี้ในเดือนกรกฎาคมนี้นะ อาจจะมีเรื่องให้ลำบากใจ มีเรื่องให้ทุกข์ใจ เสียใจ หรือเหนื่อยใจ ท้อ แต่อย่าเอาความท้อมาเป็น อุปสรรคเป็นปัญหา ให้เอาความท้อเป็นแรงฮึด แรงสู้ แรงบันดาลใจนะคะ และให้คุณแบบคิดว่าสักวันน่ะ สักวันจะเป็นของคุณนะคะ เป็นไพ่ควีนถือถ้วยนะคะ เดี๋ยวจะดีเองค่ะ เดี๋ยวทุกอย่างต้องรอเวลานะ เดี๋ยวมันก็จะดีเองนะ บางทีมันเหนื่อยได้ท้อได้ แต่ก็ให้ถือว่า บางสิ่งบางอย่างมันเป็นบทเรียนนะคะ เป็นบทเรียน เป็นแรงฮึด แรงสู้ ให้เราสู้ต่อนะ เดินต่อไป มีไพ่ราชินีถือถ้วยแหละ นะ ให้กำลังใจตัวเองนะคะ บางทีบางอย่างไม่ต้องไปรอกำลังใจจากคนอื่นหรอก ให้กำลังใจตัวเองนะคะ ยิ้มให้กับตัวเอง อ่ะ มาดูค่ะ มาดูว่า ชาวราศีมังกร ในเรื่องของความรักจะเป็นอย่างไร ความรักสำหรับคนโสด คนที่มีคนคุยและคนที่มีคู่ เริ่มจากคนโสดก่อนเลยค่ะ คนโสดชาวราศีมังกร คนโสดนะ ได้ไพ่7เหรียญ ได้ไพ่6ถ้วย คนโสดจะมีคนเข้ามานะ4ถ้วย จะมีคนเก่าๆ คนเดิมๆเข้ามาหาคุณนะคะ คนโสดนะ แต่คุณช่วงนี้คุณอาจจะแฮปปี้มีความสุขกับเรื่องของการใช้ชีวิตโสด กับการหาเงิน กับการเก็บเงิน มีคนเก่าคนเดิมๆเข้ามาแต่คุณก็ยังไม่แน่ใจ นะมีไพ่สี่ถ้วยเข้ามาสี่ถ้วยคุณยังเฉยๆยังนิ่งๆนะคะเพราะช่วงนี้คุณรู้สึกว่าคุณ happy คุณมีความสุขไพ่ The Star คุณยัง happy คุณยังมีความสุข กับสิ่งที่คุณเลือกหมายถึงว่าคุณเลือกที่จะโสด คุณรู้สึกว่าโสดแล้วก็มีความสุขดีนะโสดมีเงินนะโสดแบบไปไหนก็ได้ทำอะไรก็ได้แล้วก็มีความสุขดีนะคะมีคนเข้ามาแต่คุณก็ยังเฉยๆนิ่งๆอยู่ โอเคงั้นก็โสดต่อไป คนที่มีคนคุยค่ะ สำหรับท่านที่มีคนคุยนะไม่ต้องแปลกใจบางทีว่าเรื่องความรักทำไมดูแค่นี้นะคะมันเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์นะคะแล้วก็ ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งน่ะเป็นการทำนายดวงโดยรวม อาจจะเป็นแค่แนวทางแค่นั้นนะคะเอามาดูสำหรับคนที่มีคนคุย จะเป็นอย่างไรต่อสถานะยังไม่ชัดเจนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนได้แฮงแมนเข้ามาเลย สำหรับคนที่มีคนคุยนะ ตัวคุณก็ได้ ได้ไพ่ใบเดิมละ ตัวคุณนะคะอาจจะแบบว่าช่วงนี้ยังมีพันธะ มีภาระบางคนอาจจะเป็น คนที่มีคนคุยนะตัวคุณอาจจะมีลูกติดก็ได้นะคะ หรือคุณยังมีพันธะมีภาระกับครอบครัวคุณอยากให้ครอบครัวแฮปปี้มีความสุขมีความมั่นคง ก่อนคุณถึงจะ มีชีวิตคู่อะไรเงี้ยประมาณนี้นะคะแล้วก็มีไพ่8ไม้เท้าด้วยนะคะคุณบอกว่าโอเคก็คุยไปเรื่อยแหละ ส่วนคนที่คุณคุยอยู่ณตอนนี้เขาเหมือนว่า เขามีปัญหา บางอย่างเขาอาจจะเป็นคนที่ พูดไม่ค่อยจะเข้าหู คุณ ก็ได้นะคะแล้วเขาก็เป็นคนที่ เขาเป็นคนนิ่งๆเฉยๆอะนิ่งๆเฉยๆนะคะแต่ถามว่า คุณคุยกับเขาแล้วคุณรู้สึกดีไหมคุณก็รู้สึกดี ตัวเขาก็รู้สึกว่าเขามีการพัฒนาการที่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะและมีไพ่9เหรียญเข้ามาด้วยช่วงนี้เขาอาจจะแบบ มีเงิน เหมือนคุณอะ <laughs> เขาแฮปปี้มีเงินมีทองอะไรเงี้ย แต่ไพ่8ดาบเข้ามาแต่ว่าระหว่างคุณกับเขานะคะระหว่างคุณกับเขาปัญหาอุปสรรคยังเยอะอยู่ตัวคุณอาจจะมีภาระอยากมีงานที่มั่นคงคือ อยากทำงานเก็บเงินไปก่อนช่วงนี้งานของคุณกำลังดีประมาณนี้นะคุณอยากทำงานเก็บเงินปลดภาระไปก่อนตัวเขาก็เหมือนว่า เขาก็อาจจะยังไม่พร้อม นะตัวเขาก็ยังอยากอยู่เป็นโสดเพราะเขารู้สึกว่าความโสดก็ยังโสดแล้วเขามีความสุขทำอะไรก็ได้ คุยไหมคุยแต่เขาก็ยังเฉยๆนิ่งๆนะคะ สรุปคือ ไพ่8ดาบ นะคะ พวกคุณก็ยังมีปัญหาอุปสรรคยังรายล้อมรอบตัวหมายถึงว่าโอเคแหละเป็นได้แค่คนคุยก่อนนะตอนนี้นะคะ ยังไม่ก้าวข้ามผ่านคนคุยก็เป็นคนคุยไปก่อน นะคะไม่ต้องเร่งรีบ อ่ะมาดูสำหรับคนที่ มีคู่แล้วมีครอบครัวแล้วเป็นอย่างไรบ้าง <laughs> มีครอบครัวแล้วนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้าง คนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ ได้ไพ่ The World ช่วงนี้คุณคิดการใหญ่ นะคะ คุณคิดการใหญ่คิดไกลบางคนอยากไปทำงานต่างประเทศ นะ บางคนอาจจะแบบ คิดเยอะคิดมากอยากไปทำงานต่างประเทศโอเคคุณก็รักกันดีแหละครอบครัวคุณ happy ดีมีคนคอย support คอยช่วยเหลือคอยดูแลกันดีนะคะคู่ของคุณเขาก็เป็นคนเก่งคนแกร่งได้ไพ่ Strength เข้ามา เป็นคนเก่งคนแกร่งแล้วก็ ช่วงนี้เขาอาจจะ อยู่ในมุมของตัวเองนะคะได้ไพ่ The Moon ด้วยบางทีเขาก็อาจจะคิดเยอะคิดมากนะคะอ๋อช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ ตัวคุณอ่ะคุณโอเคคุณ happy ดิคุณมีความสุขคุณรักกันดีนะคะแต่ก็มีบางสิ่งบางอย่างคือปัญหาในเรื่องของ ชีวิตคู่มันอาจจะมีบ้างนะมีเหนื่อยบ้างอะไรท้อบ้างเหนื่อยใจบ้าง อะไรบ้าง ธรรมดานะเป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าคู่ของคุณเขาเหมือนว่าโอเคช่วงนี้ได้ไพ่ Judgment เหมือนว่าโอเค เขาเหมือนว่า มันเพิ่งฟื้นตัวน่ะ ในเรื่องของอาจจะเรื่องของการงานเรื่องของการเงินเรื่องของอะไรพวกนี้นะคะช่วงนี้ก็เลยเป็นเหมือนว่าช่วงนี้พวกคุณก็พากันพยายามเก็บเงิน นะ เก็บเงินมากกว่านะคะในเรื่องของความรักมันอาจจะเป็นแบบ ไม่มีอะไรที่ซับซ้อนไม่มีอะไรที่ยุ่งยากขนาดนั้นคุณก็ยังคอยดูแลช่วยเหลือกันดีอะไรดีนะคะอาจจะเป็นช่วงเก็บเงินเก็บทองมากกว่าช่วงนี้นะคะอันนี้คือไพ่ของชาวราศีมังกรนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะแล้วก็ขอให้ชาวราศีมังกรโชคดีมีความสุขพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ